และกลางคืนในวันนั้น เขาก็ได้บุกไปหาแฟนเก่าที่ห้อง และแอบมีอะไรกัน ส่วนเพื่อนของเขาก็พยายามตามหาวิธีที่จะคืนสภาพให้เขา สวัสดีครับ อ้วนสตูดิโอ ก่อนจะไปฟังกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังหาทางคิดค้นอะไรบางอย่าง เขานั้นเป็นคนที่แอบชอบมองสาวมากๆ เขาจึงมองไปเห็นสาวอยู่ข้างนอกหน้าต่าง หลังจากที่เขามองเสร็จ เขาก็ได้คิดค้นวิธีจนสำเร็จ และเขาก็ได้โทรไปบอกแฟนเก่าของเขาว่า เขาหาวิธีได้แล้ว และวิธีที่เขากำลังหาทางก็คือ วิธีคืนสภาพนั่นเอง แต่ตอนที่เขากำลังคุยวิดีโอคอลกันอยู่ เขากลับมองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นอนอยู่บนเตียงในห้องของแฟนเก่าเขา แต่แฟนเก่าของเขาก็ปฏิเสธว่าไม่มีใครหรอก ภาพได้ตัดมาที่วันรุ่งขึ้น เขาก็ได้นำลิงที่เขานำมาทดลอง เพื่อที่จะฉีดเซรุ่มสูตรใหม่ ที่เขาคิดว่าจะได้ผลแน่ๆ ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆ เซลล์เริ่มตอบสนอง และลิงตัวนี้ก็เริ่มคืนสภาพ ทุกคนก็ต่างพากันดีใจมากๆ และได้พากันไปปาร์ตี้ครั้งใหญ่ ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะตามง้อ ตามตื้อแฟนเก่าของเขา แต่แฟนเก่าของเขาก็ไม่ได้สนใจคืนดีอะไรเลย เขาก็ได้ประชุมกับเพื่อนๆ และบอกกับเพื่อนๆไปว่า เขายังหาเซรุ่มที่คืนสภาพไม่ได้ ทำให้เพื่อนๆเขางงมากและตกใจมาก แต่เขาก็ได้บอกเพื่อนว่าเขามีแผนที่จะทำรอบที่ 3 และแฟนเก่าของเขาก็ตกลงร่วมด้วย เขาก็ได้บอกกับเพื่อนอีกครั้งว่ากรรมการในงานวิจัยครั้งนี้สามารถทดลองกับคนได้ แต่เพื่อนก็ไม่ค่อยเชื่อจนแฟนเก่าของเขาก็อธิบายจนเพื่อนๆเชื่อจนสนิทใจ และเขาก็ได้ทดลองด้วยตัวเองเป็นเวลา 3 วัน เขาก็ได้ถอดชุดออกทั้งหมดทำให้เพื่อนๆและสาวๆตะลึง และอดที่จะมองและยิ้มไม่ได้ ในขณะที่เขาทำการทดลอง เขาก็ได้ฉีดเซรุ่มเข้าไปในตัวเอง เพื่อไม่ให้เพื่อนๆของเขาเดือดร้อน หากเกิดความผิดพลาด พอเขาฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา ร่างกายของเขาก็ไม่ค่อยตอบสนองอะไรเลย หัวใจก็เริ่มไม่ทำงานทำให้เพื่อนๆรีบพากันปั๊มหัวใจของเขา และในที่สุดเขาก็ล่องหนได้ เขาจึงไปดูตัวเองในกระจก จากนั้นเขาก็พูดกับเพื่อนๆ จนเพื่อนอีกคนต้องใช้แว่นความร้อนในตรวจจับ เพื่อหาว่าเขาอยู่ตรงไหน และเพื่อนของเขาก็พากันเฝ้ายามผลัดเปลี่ยนกัน เขาก็ได้บอกเพื่อนกับผู้ชายคนนี้ว่า ในห้องนี้มีที่ตรวจจับความร้อนนะ และในคืนแรกคนที่เฝ้ายามเขาก็คือแฟนเก่าของเขานั่นเอง และเขาก็ได้ไปแอบปลดกระดุมเสื้อแฟนเก่าของเขา จนแฟนเก่าของเขาพูดขึ้นมาว่า มันสุดยอดมาก และเขาก็รู้ดีว่าใครทำจนแฟนเก่าของเขาเรียกเพื่อนๆมาพร้อมเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง และเพื่อนไม่รู้ว่าเขาได้นั่งฟังเพื่อนๆนินทาเขาหรือเปล่า จนถึงวันคืนชีพ เขาไม่สามารถคืนชีพได้ จนเพื่อนๆตกใจ และในที่สุดเขาก็ฟื้น จนแฟนเก่าของเขาถามว่า จะบอกกับเพื่อนๆว่ายังไงดี แต่เขาก็บอกไปว่าไม่ต้องบอก จนผ่านไป 10 วัน เขาก็ยังไม่สามารถคืนร่างกายได้ จนเขาโมโห จึงโวยวายไปทั่ว เขาจึงตัดสินใจออกไปจากแลบ แม้เพื่อนของเขาจะพยายามรั้งไว้ไม่ให้ไป แต่ก็ไม่เป็นผล และเมื่อมาถึงบ้าน เขาก็เห็นสาวตึกข้างๆกัน ถอดเสื้อผ้า เขาจึงมีแผนและคิดว่าไม่มีใครรู้หรอก เขาจึงไปเคาะประตู และสาวคนนี้ก็ไม่เห็นใคร จึงคิดว่ามีคนกดผิด เขาจึงกลับเข้ามาในห้อง และดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งเดินตามเข้ามา และผู้ชายคนนี้ก็ได้ลงมือข่มขืน และมีอะไรกันกับเธอในที่สุด และเขาก็ได้กลับมาที่แลบและบอกกับเพื่อนไปว่า เขาแค่กลับบ้านไปเอาของแค่นั้น แต่แฟนเก่าของเขาก็รู้สึกเหมือนเดิมว่าเขาไปทำเรื่องอะไรไม่ดีแน่ๆ และเขาจึงได้ห้ามเขาออกไปอีก และกลางคืนในวันนั้น เขาก็ได้บุกไปหาแฟนเก่าที่ห้อง และแอบมีอะไรกัน ส่วนเพื่อนของเขาก็พยายามตามหาวิธีที่จะคืนสภาพให้เขา แต่ก็ไม่สำเร็จ จนทำให้เขารู้ว่าผู้ชายในห้องของแฟนเก่าเขานั้นก็คือเพื่อนของเขาเอง และแฟนเก่าก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครอยู่ในห้อง และนั้นก็คือเขาเอง ผู้ชายคนนั้นเขาจึงไปหาเขาที่ห้องแลบและกลับไม่เจอทำให้แฟนเก่าของเขานั้นโมโหมาก และจะบอกความจริงกับกรรมการ จากนั้นพวกเขาก็ได้บอกความจริงกับกรรมการ กรรมการจึงได้โทรแจ้งหน่วยงานทำให้เขานั้นตามมาฆ่ากรรมการคนนี้และจับเขากดน้ำทำให้กรรมการคนนั้นเสียชีวิตลงทันที เช้าวันต่อมา แฟนเก่าเขาก็ได้ติดต่อไปอีกครั้งว่าทำไมเรื่องจึงไม่คืบหน้า แต่เขาก็ได้บอกข่าวร้ายว่ากรรมการคนนั้นจมน้ำเสียชีวิตแล้ว และเพื่อนก็ได้พากันตามมาหาเขา จนเพื่อนของเขาอีกคนถูกฆ่าเป็นคนแรก และเขาก็ได้บอกกับเพื่อนทุกๆคนว่าเขาฆ่าเพื่อนไปแล้วหนึ่งคน ไม่มีทางที่กรรมการที่จะรู้เรื่องนี้เด็ดขาด และเพื่อนๆทุกคนก็พากันหวาดกลัวเขามาก และกลัวที่จะถูกฆ่าเป็นคนต่อไป และเขาก็ได้ทำร้ายเพื่อนทีละคน จนมาถึงคิวของแฟนเก่าเขา แฟนเก่าเขาก็รับรู้ และรู้สึกว่ามีใครตามมา จนแฟนเก่าเขาได้เอาเลือดสาดไปที่ตัวของเขาทำให้เขาเห็นว่าใครอยู่ตรงนั้น และเขาก็ได้หนีไป เขาจึงได้ไปฆ่าเพื่อนอีกคน เขาเหลือเพื่อนแค่3คนสุดท้าย เขาก็ได้จัดการกับเพื่อนผู้ชาย2คน และเหลือแฟนเก่าของเขาคนที่ขังไว้ในห้องเย็นจัด และแฟนเก่ากับแฟนของเขาก็หาวิธีปลดล็อกประตูห้องจนสำเร็จ จนแฟนเก่าเขาตามมาเจอ แฟนเก่าของเขาก็ได้ทำการพ่นไฟใส่เขาเหมือนกับย่างปลาไหลเลย เขาจึงได้พยายามที่จะถอดชุดออก แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถสู้กับเขาได้ในที่สุด เพื่อนของเขาอีกคนก็มาช่วยไว้ได้ทัน จนทำให้เขาสองคนพบว่าแลบนี้กำลังจะถูกระเบิด แต่พวกเขาก็รอดจากการระเบิด แต่ไม่ใช่ว่าแฟนเก่าของเขาจะรอดจากเขา เขาจึงได้ใช้เสน่ห์เล่ห์เหลี่ยมที่เขามีทำให้เขาเชื่อ และโดนแฟนเก่าเขาผลักลงลิฟต์ตายนั่นเอง สุดท้ายหนังก็ได้ตัดจบลง ก่อนที่จะจากกันฝากติดตามช่องอ้วนสตูดิโอให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ